โอ้ยอะไรอะลูก
มาเมนเมนเมนแล้วก็
ฮะ
อุ้ย
กระต่าย
อุ้ยน่ารัก
โอ้โห
คือเฌอแตมเขารู้ว่าเราชอบตัวนี้
อ๋อ
คือตัว
แล้วก็มีกระต่ายด้วย
ครอบครัว ใช่ ครอบครัวตัวซิลวาเนียนะเขาจะมีตัวเนี้ยไม่รู้ตัวอะไรอะเราเรียกเม่นแต่มันน่าจะไม่ใช่เม่น เนี่ยตัวเนี้ย
ก็น่าจะเม่นปะ
มันเขียนว่า head dog อะไรสักอย่าง
อ่าฮะ
แต่ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่เราอยากได้ไง เป็นร้านขนมอบเฌอแตมเขา
ไม่ใช่ตอนเลย
อืม
ใช่เฌอแตมเขานอนดูแคตตาล็อกก่อนนอนทุกวันนะ อุ้ยใส่ชุดว่ายน้ำด้วยอ่ะ
เยอะมากเลยนะบ้าน
นี่ดู
ใช
อันนี้ก็ไปตกตาด้วยอืมอืม
่
อะไรคะ
อืมอืมเรนโบว์เรนโบว์
อะไรคะ โอ้มีปลาปลารูปเรนโบว์ ใช่ไหม ฮะ
อุ้ยเฌอแตมเจอแล้ว
อือ
ปลาวาฬ นี่จะเป็น
ปลาวาฬ
คอลเลกชันที่แบบว่าริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยไปต่อกับบ้านเนี่ย ไปต่อกับบ้านหลังนี้ เขาไปต่อกันกับบ้านหลังนี้ได้
อืม อืม
เป็นบ้านริมทะเลนี้เหมือนเป็นรูปเรือเห็นไหม นี่ อันนี้คือบ้านหลังใหญ่ที่เรามีค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้แกะ แต่บ้าน
อ๋อนี่คือ
ที่เรามีอ่ะ
มีแล้วแต่ยังไม่ได้แกะ
ใช่ บ้านหลังเล็กอ่ะ อันนี้คือแกะแล้วเรียบร้อย อุ้ยแต่นี่ไงเตียงสามชั้น เตียงเนี้ยค่ะ มันต่อเป็นเตียงสามชั้นนะ รู้สึกนะ แม่ใช้ความรู้สึกนะ นี่ อันนี้บ้านหลังนี้เรามีแล้วแกะแล้ว แล้วก็หลังนี้ที่เรายังไม่ได้แกะนะคะ
แล้วก็มีรถบ้านอันนี้ที่เฌอแตมอยากจะได้ใช่ไหมลูกฮะ
ใช่ มีขายไหมไปดูกันไหมใครหารถบ้านเจอก่อนชนะเอาไหม
เออ โอ้โห
ใครหารถบ้านเจอชนะ
นี่ อยู่ที่บูธซิลวาเนียนนะครับ
ใช่ เฌอแตมรถสีแดง
นี่ดูนะ
อะไรคะ
จริงๆเราจะชอบขวดนมกับเบบี
ฮะ
ขวดนมกับเบบี
เห็นมีไหมบีเบบีใช้จุกหลอกเห็นไหมเบบีสีเหลืองใส่จุกหลอกเห็นปะคะ
อืม
แต่ชอบคนเนี่ยที่มันมี ขวดนมและจะไปบ้านคนนี้ได้ไหม
ได้
นี่
อ่ะไปเดินดูกันแล้ว
คนคือแม่นะ
เฌอแตม
โอ้ย
ทำอะไรลูก
เฌอแตมทำอะไรลูก เฌอแตมจะเอากล่องนี้กลับบ้านเหรอ
เอาเสร็จแล้วพ่อ
อะไรอะลูก
คุณพ่อจ่ายตังค์คุณพ่อจ่ายตังค์
อะไรคะตื่นเต้นอะไร
อุ้ยอันนี้เรากับแตมชอบมากอ่ะ
มันคืออะไร
คือ มันเป็นรถค่ะคาราวานอ่ะ คือเป็นรถที่พ่วง
บ้าน
รถบ้านไงเห็นไหมตรงนี้
อ๋อรถบ้านอ๋อใช่จริงๆด้วย
เป็นเตียงนอนเห็นไหมไม่มันก่อนเฌอแตมบอกแม่ว่าเดี๋ยวให้พ่อขับแล้วแม่เฌอแตมนอนตรงนี้
เออ
เราก็จะมีห้องครัวเห็นไหมห้อง
อ๋อ
พ่อนั่งอ่านหนังสือ
อ่า
ต้องอ่านที่ขับดี
อ่า
อืม
เอาอย่างนี้รถขับเองรถขับเอง
แต่ แต่อันเนี้ยกล่องเนี้ยมันจะมีแต่ตรงนี้ลูกค่ะ
อืม
ต้องไปซื้อรถแดงอีกคันหนึ่งแยกกันอ่า
อ่าฮะ อ๋อต้องไปซื้อรถแดงอ๋อแล้วเฟอร์นิเจอร์อ่ะ
เฟอร์นิเจอร์นะก็จะมีเท่านี้เขาจะเขียนบอกฝักตรงนี้ว่ามีอะไรมาบ้าง
อ๋อเขาก็จะมีเฟอร์นิเจอร์บ้าง
เขาก็มีหมดนะเขาก็มีดูมีเยอะอ่ะ
อ๋อก็ครบอ่ะเนาะ
มีตามนี้ใช่ยกเว้นรถแดง
อืม
วางกับบ้านติดต่อกับบ้าน แล้วก็พอเวลาไปแล้วก็บ้านก็ตามไป
เอาเหรอไอ้นี่บ้านนี่เขาอยู่กับที่ลูกอุ้ยเจ็บไหมลูกโอ้โหขอโทษ
บ้านอยู่กับที่ตรงไหนล่ะ
รถรถคันนี้กับบ้านแยกกันอุ้ยนี่ไงรถรถมาแล้ว อืม
นี่เขาต้องซื้อแยกกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เฌอแตมชอบนะ แต่ว่าแม่ค่ะ ด้วยความที่เราอ่ะมีบ้านหลังใหญ่แล้ว แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์เรายังไม่ครบ แม่คิดว่าเราควรจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านก่อนนะ เราค่อยไปซื้อรถบ้านนะ
เจ็บ เจ็บเท้าเจ็บ
เอ้า
<laughs> เฌอแตมยกลงมาทับเท้าตัวเองบอกเจ็บเท้าเจ็บเท้า
เฌอแตมคือไม่ใช่ว่าแค่ซื้อรถเราจบอะค่ะ
ดี
เราสามารถซื้ออันนี้ได้ อันนี้ก็คือบันไดเนี่ยที่แพ็คไว้หลังคารถอะ คือกล่องนี้จะเป็น
สัมภาระ
สัมภาระนี่มีโต๊ะเก้าอี้
หมายถึงว่า
ที่ปิ้งบาร์บีคิว
อ๋อหมายถึงว่าเขาแพ็คขึ้นไปแล้วก็ไปปิกนิกกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ใช่ถูกคือเนี้ยต้องซื้อรถก่อนนะ แล้วก็ซื้อซื้อกล่องนี้ซึ่งจะมีของพวกเนี้ย
โอ้โห
สำหรับแพ็คมาไว้บนนี้
โอ้โห
หรือซื้อเรือก็ได้นะ ซื้อเรือเพิ่มโอ้
เดินเดิน
โอ้โห
ที่เฌอแตมชอบ อ่าตรงนี้มาดูครอบครัวต่างๆ
อันไหนที่จะชอบ
เนี่ยค่ะ ครอบครัวต่างๆนะคะของซิลวาเนียนมีอะไร มีกระต่ายคนนี้ว่าชื่อว่า Chocolate Rabbit Family เห็นไหมกระต่ายตัวนี้เป็นเป็นกระรอก Walnut Squirrel Family อะไรอย่างงี้ ตัวนี้เป็นแมวเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขามีหลายแบบมากนะ กระต่ายสีเทาก็มีเห็นไหมคะ อันนี้เป็นแมวลาย แมวลาย อันนี้ชื่อ Tuxedo Cat Family นี่ตัวนี้ไงที่แม่บอกเมื่อกี้มันที่บอกมันคือตัวอะไร แม่ชอบตัวเนี้ย น่ารักดีอ่ะ เลือก Family ได้เลยว่าอยากเล่นตุ๊กตาแบบไหนนะคะ อยากเอาตุ๊กตาแบบไหนไปอยู่ในบ้านนะ เซตพวกนี้คือเซตเด็ก
เบบีเล่นโน
เห็นไหม baby เล่นเปียโน
มันก็เป็นบ้านด้วยอ่ะ
ไหนโชว์
นี่ไงมีนี่อะค่ะ อย่างนี้ไปเล่นพกพาได้นะ นี่ baby แมวเห็นไหม
อืม
แล้วเขาก็เป็นกล่องเขาจะเป็นหิ้วพกพานี่
มันก็เป็นบ้าน
ใช่มันก็เป็นบ้านนี่
อ๋อเหมือนกับว่าเป็นบ้านเล็กๆเป็นเซตๆไป
เซตเซต ซึ่งเราไปวางในบ้านใหญ่ของเราได้ไงเห็นไหมคือมันสามารถซื้ออะไรไปเล่น
อ๋อ
จะซื้อ
เพิ่มได้เยอะมาก อันนี้ไปวางกับร้านทำเค้กไงที่เราดูด้วยกันน่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่ไป ไปพ่วงวางกับร้านเบเกอรี่นะคะ พวกขนมเค้ก มีปลานิโม่ด้วย มาหาไข่มุก นี่มีหีบสมบัติ โอ้ แต่บอกคนนี้เล่นคนเดียว ไม่มีเพื่อนเล่น
<laughs>
นี่ไงที่เราบอก
อืม
มีมีก็มาแดนตรงนี้แล้วก็แล้วก็มีแล้วก็มีต้องอยู่ในบ้านทุกวันเลยตรงเนี้ย
อืมค่ะ
นี่ไง
อืม
เล่นตรงนี้ก็ได้เล่นตรงนี้ก็ได้เล่นตรงนี้ก็ได้
แล้วตรงนี้อะไรอะลูก
เฮ้ยตกปลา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 
แล้วเชอแตมเฌอแตมดูดิ
ตกปลาตกปลาตกปลา
โอ้โหตกปลาด้วยอือหือ แล้วตรงนี้อะไรลูกตรงนี้
อันนี้ไงอันนี้ที่เราดูกันอยู่ใช่ไหมบอลลูนน่ะ
ขี่บอลลูนได้ด้วยเหรอ
เขาขี่บอลลูนไปปิกนิก
อือหือ
นี่เห็นไหมมีเซตปิกนิกด้วย
อือหือ
หารถสีน้ำเงินไม่เจอคือเซตที่เรามีอ่ะเราสามารถที่มีอยู่ที่บ้านนะคะมันสามารถเอาเฟอร์นิเจอร์นี่นะไปใส่ในรถสีน้ำเงิน
ค่ะอันนี้ละ
ทำให้รถสีน้ำเงินเป็นรถบ้านได้แต่ไม่มีรถสีน้ำเงินนะนี่แม่อยากได้รถสีน้ำเงินอันนี้แหละแต่ว่าหาไม่เจอนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่จะดูว่าแม่ควรจะซื้อเฟอร์นิเจอร์สำหรับห้องอะไรบ้างไปใส่ในบ้านเพราะบ้านเราตอนนี้ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลย
แม่ดูอันนี้คืออันคือห้อง
อ่า
baby แล้วก็มี่
ใช
ตรงนี้ให้
อ่ะ
baby ฟังเพลง
ใช่ดูเขากินขนมเค้กกันด้วยเห็นไหม เดี๋ยวแม่กับเฌอแตมนะคะ
อันนี้มา
เลือกกันก่อนแป๊บหนึ่งนะ
มาดู
แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้
แม่เป้
พ่อโยเย น้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะคะ
อินสตาแกรมแม่เป้นะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมกด
อย่าลืมกด subscribe ให้เรา
ให้ ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อยากได้คันนี้อ่ะไม่เจอ
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ